สวัสดีครับ
เขาไม่แก่นะ
ผมต้นฮักกกอกนะครับ นี่นะครับ นะครับก็ คลิปนี้นะครับก็มาดูนะครับ การจัดเตรียมพานเงินพานทองครับ
โรยบอกแม่ จะโรยบอก
แกะไม่ใช่หรอ
แกะบอกอ๋อ
หนูได้ยินแกะนะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นะครับ
เพราะว่าแกจะโรยใช่ไหมล่ะ ถ้าเราเอาลงขันหมดมันก็
นะครับ นี่นะครับก็เป็นการจัดเตรียมนะครับเอ่อ ดอกไม้นะครับ ในการ
พี่ต้นอย่าวางกล้องลุงเด้อ ดูด้วยเด้อ
แกะแบบนี้ใช่ไหมแม่
ในการจะ
มันกีดกัน
เตรียมดอกไม้นะครับ เพื่อสักการะในการตั้งศาลในวันนี้นะครับ นะครับนี่นะครับก็ เตรียมอยู่เลยนะครับนี่นะครับมี มีหลายๆท่านนะครับที่มา เตรียมตัวในขณะนี้นะครับ
ไปมาใส่เบิร์ดเลยบอกขนาด
นี่ก็เป็นการเด็ดไม้นะคะ
นี่นะครับก็ ยูทูบเบอร์หลายๆท่านก็
แม่ ตรงนะเห็นไหม เห็นไหมเด็ก
แกะดอกไม้นะครับ เพื่อที่จะไว้โปรยนะครับ หลังจากที่ ทำพิธี
ตั้งไว้ก็ได้
ตั้งศาลเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ ก็เตรียมไว้สำหรับทำพิธีตั้งศาลนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว หมุนดึงขาก่อน
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ
เป็นเวลา เลขเก้าเนาะ
พี่ออสพี่ก็กวาดลงมาทางนี้ พี่กวาดใส่รถผมทำไม
เออพี่ออสนะครับ
เอาแล้ว
กวาดไปใส่รถกวาดน้ำไปใส่รถลุงนะครับ นี่นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ
แกะหมดเลยบดอกไม้นี่
แกะใส่ถุงก็ได้ ถุงที่เราเอามา
อืม
ไม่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 หัน หันหน้าไปทางนี้มันจะได้สวย
อ่ะ
กองไว้ก่อนพี่เดี๋ยว
เอาเอาไว้ก่อนใหญ่เลย
มามาเอามานี่มา มาปูนเลย อันนี้อันนี้รถใคร
รถหนู
เลื่อนให้เลื่อนให้
ค่ะจ้ะ
ผมขับผมขับได้
อืม
นี่นะครับ
แกะไม้แล้วโรยเนาะ
อะไรแม่อืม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 
แม่บรรยายด้วยเด้อ
แม่อะไรเอออะเอออะอยู่
ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ นี่ก็ป้านี่ก็กำลังเอาผ้ามาปูโต๊ะนะครับ
พี่วีออสไปถามเจียง
มันมันพับไม่ได้ไงแม่
ปาดปูนกับพี่ออหน่อย ยังปลายแหลมๆ
มองหามือได้มองหาหน้าก็ได้
ปลุกเลย ถ้าไม่ลุก เคาะเลยเคาะปัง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 
จะลุกหรือไม่ลุก
จะตื่นหรือไม่ตื่น
นั่นนะครับ
ถ้าไม่ตื่น
โอ้เขาล้างหน้าไก่เจ้าก็
ผมจะไป ไม่ตื่นผมจะไปผมจะพี่ออ
ครับนี่นะครับก็ เป็นการคุยกันเล่นๆนะครับรายการล้อกันเล่นนะครับ
นาทียัง
ค่ะ ก็จะ เตรียมดอกไม้ไว้โปรยนะคะเดี๋ยว
ตอนนี้กำลังเด็ดดอกไม้นะคะ
เก้าโมงเก้าเก้านะ
วันนี้จะมีพิธีนะคะตรงนี้นะ
ตั้งฐาน
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ
นะคะวันนี้ก็เป็นวันแม่ด้วยเป็นวันสิริมงคล
เดี๋ยวก็คงจะต้องเตรียม
ปูนมาครับพี่
วัน
อ่า
ไปแกะปูนปูน
วันนี้แม่ต้องใส่ใส่ใส่ซองให้ลูกเนาะวันนี้วันแม่
อัญเชิญพระพรหม
ปูนเสือปูน
เนาะ น้อง
อ๋อ
ช้าง
แม่มาต่อยเหรออืม
ต้องเป็นแม่ต้องเป็นลูกสิ
พอแล้วครับเอามา
แบบ
คะ
สำเร็จมึงเนี่ย
แบบเหมือนเหมือนหนูนะหนูเป็นเป็นลูกเงี้ย
อ่า ต้องเป็นลูก
<laughs> แม่มาต่อยเป็นแม่แม่ใส่หนู
แม่ต้องใส่ซองให้ลูก
ใช่ใส่ลูกใช่ไหมแม่เนาะ
แสดงว่าแม่หอมต้องใส่ซองให้พวกเรา
เอาแล้วเอาแล้ว
แม่นับดูเด้อลูกแม่มีกี่คน
ไม่มีคน
นี่นะครับก็กำลังช่วยกันแกะเลยนะครับ
หยอกหยอก
แย่อยู่อย่างนี้เนาะ
อืม
โอ้ยแม่จะไปหาที่ไหนเนาะมาใส่ซองให้ลูก
โอ้เมื่อวานได้ดูคลิปแล้วนะได้ดูคลิปแล้วดีใจด้วย
ค่ะ
จ้าดีใจด้วยนะคะ
มาบ่พร้อมจับพร้อมนี่เลย
เมื่อวานได้ดูคลิปเพิ่นบ่
บ่พร้อมบ่พร้อมจ้า
อืม
อ๋อลงมือเลย
น่าน่าโชคดีทำ
อืม
เนาะคนเราทำดีเนาะ
รวยหน้ารวยหลังรวยหน้ารวยหลังรวยลายรวยลายรวยลาย
ไม่คิดว่าจะได้เนาะ
น่าจ้า
มากับตันมาแต่เช้า
ตันรู้เวลา
รู้เวลาดี
นี่นะครับก็กำลังแกะดอกไม้อยู่เลยนะครับ
ก็แกบอกว่าเอารถมาใส่ของ เอาของนะ
อืม อืมไปที่ไหนเมื่อวานอ่ะ
ตะโกนค่ะ
บอก
คิดว่าแกเดี๋ยวคงอีกไม่เกินสองสามวันหนูนาคงจะมาถึงแล้ว
คงจะมาอืม
แกก็เพื่อความ
ได้ไปมัน
มาและบ่นี่
ปลอดภัย
ผสมกันผสมกันไม่ไปเลย
ทั้งกักตัวที่สกลด้วยแล้วก็จะมากักตัวที่นี่ด้วย
อ๋อ อ๋อ
ทำตามกฎ มาจากกรุงเทพแล้วก็ไป
อ๋ออันนี้ไปกักที่นู่นแล้ว
กักอยู่สกลนคร
โอเค
แต่ก็จะมากักที่นี่ด้วย
อืม
มาจากกรุงเทพแล้วมากักที่สกลแล้วก็มากักตัวที่นี่เพื่อความปลอดภัยเนาะ
อืม จ้ะ
โอ้ได้หลายแต่ที่ เออนี่ละเอียงเลยนี่
อืมสวยเนาะ อันนี้ยิ่งสวย
ดอกตูมๆเนาะ
นี่นี่โอ้โห
คนแม่กับคนแม่เลยนี่
สวยมันใครเนาะเนี่ย
โอ้
นะครับลุงก็กำลังผสมปูนอยู่นะตอนนี้
ไปเป็นไงมาซอยยังไง
อุ้ยอุ้ย
นะครับ
อุ้ยดูดู ผู้ชายสีส้ม
อะไร
อ๋อผู้ชายสีส้ม
สีส้มเหรอ
เออสาวเซลได้นี่
สีส้มหรือสีอะไร
เออ
แน่ อ
ธรรมดาเว้ย
เอ้ยผู้ชายสีส้ม
มีแซวแต่เช้าหนุ่มสาว
เออ
พี่แอนชอบไทยบ้านนอกบ่เนี่ย
แซวแต่เช้าเลย
อะ นี่ก็อยากให้แกมาขออยู่หรอก
สื่อเป็นพยานแล้วสื่อเต็มเลยเนี่ย
นี่นะครับก็เป็น
พี่ไทยบ้านนอกขอเลยไหม
นี่
ไม่ต้องไม่กลัวหรอกเรื่อง
นุ ลุงลุง
ขอเลยไหม
ราคงราคา
ลุง ลุงอยากให้แกมาขออยู่แต่ขอไม่ได้
เอาแล้ว
หมอห้าม
คืนเนี้ยคืนนี้จะเท
ถ้า
แม่
น้ำใหญ่
เป็นหนู
แม่มาต่อย
เลยทีนี้
ถ้าเป็นหนูไม่ห้ามนะใครมาขอตอนนี้เอาหมดอ่ะ
หมอห้าม โอ้โห เอาได้สักคลิปหนึ่งไหม อุ้ยฝนแล้วลุงฝนแล้ว
หันไปทางลุง
สวัสดีค่ะ
ไปมัน
ปะ
อยู่ใต้ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบฝนก่อนนะคะพอดี
ลุงกับพี่ไทยบ้านนอกก็ผสมปูนนะคะ
กล้องกล้องกล้อง
ส่วนพวกเราก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องไปหลบเดี๋ยวเอากล้องไปหลบฝนก่อน
มาเด็ดดอกไม้เนาะ
โอ้
ลุงฝนตก
โรยนะคะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับนี่นะครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวหลบฝนอยู่ตรงนี้ค่ะ
โต๊ะสั่นหน่อยนะคะ
เฮาเด้อแม่
กล่องเฮาถือฝนเด้อพอ
เอาเอามาอยู่ร่มเด้อกล้องไผ่น่ะมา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 
น่ากล่องเฮาน่ะ
มาเด้อ
นะครับ
กล้องลุงด้วยนะ
ไหนกล้องลุง
นี่อยู่กับพี่ต้นเอากล้องลงไปนะพี่แอน
ไหนไหนไหนอันนี้กล้องลุงบอก
อันนี้ของใคร
เดี๋ยวเอากล้องลุงหลบ
เอาเอาเข้าไปในบ้านเลย
จ้าของพ่อมาต่อย
ฝนก่อน
เอาเข้าไปในบ้านเลย
อะไรเข้าไปในบ้าน
เอาเข้าไปในบ้านเลยกล้องอ่ะ เจ้าวุ่นวาย
โอ้ยมัน
นี่นะครับ
ไม่มันมันอยู่นี่ได้ลุง
อยู่เด้ อลูกพี่
เอาเข้าไปในบ้านเลยกล้องเอาเข้าไปในบ้านนั่นใต้หลังคาเลยไป
ได้สีขาวแล้วแล้วแล้วของใครล่ะอันนี้
เอาร่มมาตั้งนี่กาวยาแนวเนี่ย
เอาเอาไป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 
นี่นะครับก็
ไปไป
มาผมมาผมมา
นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับนี่นะครับ
ของใครไลฟ์สดด้วยของพี่ไทยบ้านนอกป่ะ
ยกร่มมาหน่อยเร็วทุกพี่ยกร่มมากันให้หน่อยครับ ครับผม ได้ครับผม กันต้องเขาทำงานน่ะ
นะครับก็ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมดูโฆษณาด้วย โฆษณาให้ด้วยนะครับ
เอาละครับฝนมาแต่เช้าเลยเนาะ
นะครับผมก็คลิปนี้ครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีนะครับ
มีร่มอีกไหมมีร่มอีกไหมมากาง